ซุ้มสวยๆครับพี่น้อง ซุ้มผสมผสานครับนี่ มีฟักเขา มีบักฟักแล้วก็มีน้ำเต้าครับนี่ สุดยอด เฮ็ดงามแฮงครับ ได้ความร่มรื่นแล้วก็จะได้มีอยู่มีกิน เป็นโครงเหล็กนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นเสาเหล็กครับ เสาเหล็ก แต่ว่าใส่เป็นโครงไม้ไผ่เอาลวดมัดเอาเด้อครับเด้อ มีบักอันนี้พร้อมครับนี่ บักงูเงี้ยว ปลูกบักงูเงี้ยว บักฟัก ตอนซ่อนแห้งครับนี่ครับ ปลูกฟัก แล้วก็บักพุ่นนะครับ หอยอนต้นเอ็นเตียนเลยนะครับ ซุ้มความสูง น่าจะอยู่ที่ประมาณ3 เมตรนะครับพี่น้องนี่ เดินผ่านสบายๆเลย บักอันนี้ก็มีครับนี่มะละ มะละ ด้านล่างเพิ่นก็จะมีผักแพวครับ มีผักแพว มีวอเตอร์เกรส ปลูกใส่กระถางไว้ มันซ่อนแต่บักงูเงี้ยวครับ กับบักฟักครับ ฟักบักแฟงครับ พุ่นนะบักงูเงี้ยวครับพี่น้อง
งูเงี้ยว
ครับ บักงูเงี้ยว ผู้จัดการกำลังถ่ายอยู่ครับ ผู้จัดการแหวะ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ต่างคนต่างถ่าย
ค่ะ
สวยงามมาก อู้ ยาวเป็นเมตรนะครับพุ่นนะ ตอนซ่อนแห้งเนาะครับ ผู้จัดการ
ซ่อนแล้วค่ะ
ปาด หมากอันนี้ยาวเป็นเมตรเลยนะครับ พี่น้องพุ่นนะ
ถ้าเราเอาไปปลูกเองมันจะได้ซ้ำหนึ่งนะ
ขึ้นอยู่ที่การดูแลนะครับเด้อ ไปปลูกเองก็ได้ครับ สวยงามมากเลย พิกัดสวนนี่กับอยู่ เป็นของคูโบต้าฟาร์มนะครับ พี่น้องเด้อ คูโบต้าฟาร์ม อำเภอบ้านบึงนะครับ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างกลับไปอีกรอบหนึ่ง ยาวแฮงครับ เขียวดีแฮง เพิ่นปรุงดินดีนะครับ เด้อ ข้างล่างเพิ่นจะเอาก้อนอิฐมาก่อนะครับ เป็นกระถางแล้วก็ปลูก จะเป็นไม้เลื่อยนะครับ มีอยู่ประมาณสามสี่ สี่ห้าชนิดนะครับนี่ บักฟัก บักน้ำเต้า บัก อันนี้ก็เป็นน้ำเต้า น้ำเต้าคอยาวบ่ครับพี่น้อง แต่บ่คือกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ บ่าวนิวอาจสิเอิ้นบ่ถืกก็ได้ บักฟัก บักแฟง บักน้ำเต้า บักมะละ บักงูเงี้ยวนะครับ บักงูเงี้ยว บักงูเงี้ยว ภาษากลางจักเพิ่นว่าอิหยังนะครับเด้อ พู้นนะ โอ้ ผมเห็นแล้วผมออนซอนนะครับ ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง พอดีมาถ่ายงานนะครับ มาถ่ายงาน อยู่นี่แหละครับ อยู่ฟาร์มนะครับเด้อ เห็นแล้วสวยงาม คิดฮอดพี่น้อง บักบวบ ไอ้บักงูเงี้ยวนี่ยาวเมตรกว่าเลยครับพุ้นนะ อ่อนต้นเอ็นเตียนเลย โอ้ย เข้าท่าแฮงครับ ถ้าพี่น้องเอาไปเฮ็ดนี่ได้กินได้ขายพร้อมนะครับนี่ครับ ได้กินได้ขายพร้อม หลากหลายชนิด อ่ะ ถ่ายคลิปสั้นมาให้พี่น้องเบิ่ง คลิปยาว เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ย ผู้จัดการโพดแท้เซลฟี่